ใครสนใจนะครับกาแฟดรพีนะฮะเข้าไปในเพจหมอปลาปลากระป๋องนะครับ
ชีวิตจริงเกิดขึ้น เออ
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งแกะกล่องวันนี้เลยนะครับเพิ่งแกะกล่องวันนี้เลยครับ
เออ จะอ้วกอ่ะ
จ้ะ
และบอกเลยว่ารสชาติอร่อย
เอาน้ำไหม
ไอ้นี่หน้าด้าน
จริงๆไม่ได้พูดเล่นพัฒนาอร่อยไหม
อร่อย
มากไหมมากไหม
เออ มาก
ก็คุณทำก็ว่ามากนะ
เอ้ยเห็นไหมรัตนาเป็นพรีเซนเตอร์เองรัตนากินไปกี่ครั้งแล้ว
อะไรจะต้องอ้วกเลยเหรอ
จะอ้วกจะอ้วก
อะไรจะจะอ้วกเลยเหรอ
ไม่ใช่
รัตนากินโกโก้ไหม
ที่คอ ไม่ทานเลยพี่
โกโก้หวาน
ไม่ทานอะไรเลย
หรือโกโก้ใครๆก็ทานได้
ไม่ได้เลยจะอ้วกอยู่เนี่ย
โกโก้มันหวาน
หวานก็ไม่กิน
จะกินอะไรล่ะ
พระจ๋าขอชีวิตจริงเกิดขึ้นพ่อแม่พี่ชายคือศักนินรัตดาวัฒนาดนัยมโนด
ทำไม
เพื่อนตำรวจมากันเยอะ
วันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ แถมถุงนะครับพูดได้วันนี้แถมถุง
ไม่ไหวแล้วพี่
วันนี้แถมถุงพูดนิดเดียววันนี้แถมถุง
อ่าวันนี้แถมถุงโอ้
รัตนาแถมจริงๆ
มาสอนอย่างเงี้ยกูจะอ้วกเดี๋ยวอ้วกใส่หน้าเลย
เอาปิดปากปิดปากอ้วกอ้วกปิดปาก อุ้ยอ้วกแล้ว
ผมอ้วกด้วย
ไม่ วิธีการหายอ้วกตีเลย
มึงตีกูสิอ่ะกูเอาจริงแน่
ตีเลย หายอ้วกยังอ่ะ
มึงน่ะกู
หายอ้วกยัง
ป้าขออนุญาตครับมันมัน
จะเอาอะไรฟันมึง
หายอ้วกหรือยังหายอ้วกหรือยัง
มึงไม่ต้องตอบกูนะเดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยมา
หายยังไม่หายตีหายยัง
พี่โนดกับพี่ดนัยมา
หายอ้วกยัง
หายแล้ว
กูหยุดอย่างนี้แล้วมึงยังว่าไม่หายไรไอ้ควายหน้าด้าน
อ๋ออ๋อหายแล้ว หายแล้วครับ
เดี๋ยว
เข้าใจผิดคิดว่ายังไม่หายครับเอฟซีทำไมหายไวจังเลย
ขอให้พี่โนดพี่ดนัยกลับมาเหมือนเดิมด้วยเถินกันไอ้เหี้ยคนนี้เขาพาทำตัวอย่างนั้น เอาอะไรดี
อะไรว่าอะไรนะว่าอะไร
พี่โนด เดี๋ยวพี่โนดกลับมาแล้ว
เอา เอาเอาต่อ
เออเออ
เอาอ้วนแล้ว เฮ้ย ทำไมเหม็นปากวะ เฮ้ยใครใครใครตดวะ
ดูไอ้นี่สิพูดแต่ละคำเนี่ยพระจะเอาเรื่องกูจะฟันหัวมึง
ใครตดครับเอฟ ซี ใครใครใครตดครับใครตดใครตดรัตนาตดเปล่า
นี่ไม่มีใครพูดกูฉันไม่ได้ตรวจมึงนั่นแหละ
ไม่มีใครตดนะฮะไม่มีใครตด เอาปากดิ เอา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 ปากตีเลยนะ
มึงตีกูสิเอาสิ
ตีเลยนะ
ผมได้กลิ่นอะไรแปลกๆไม่รู้
กู
กินปากแก
ผมกินพี่หรือเปล่ากินพี่นั่นแหละ
กินปาก
เออไหน
กินพี่นั่นแหละ
กินคุณ
กินพี่
กินคุณ
น่ะ
กินพี่
กินคุณ
ชีวิตจริงให้พี่โนดกลับมาเอาปืนยิง
เอาขายขายต่อ โกโก้ก็มีนะครับบอกด้วย
กูไม่ได้กินของมึงนะ
เอาช่วยกันขายไง
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้เลยชีวิตจริงจะเกิดแล้ว
ช่วยกันขายไงเร็ว
ให้พี่โนดมาแล้วเอา
มา
จ้ะ
ปืนมายิงเลยค่ะ
ช่วยกันขายไงรัตนาเร็วดิ
ด็อกเตอร์พีคอฟฟี่อร่อยจริงๆ
รัตนา
นะกูไม่ได้เป็นอะไรอย่างนี้เลยนะที่มันจะมาค้าขายกับมึงอะ
อืมหน้าเหมือนเขาไหมหน้าเหมือนเขาไหม
หน้ามันใคร
ไม่เหมือนเลย
หน้ามันใครคนเนี้ย
ไอ้นี่หมา
นาย
อะไรนะไอ้อันนี้อะไรนะ มันเป็นอะไร
หน้าหน้าหมาเลยเนี่ย
อะไรคนเนี้ยไอ้คนเนี้ยไอ้คนเนี้ย
หน้าควาย
จะไม่ได้จะไม่ได้
คุ้มกันเลยนะคล้องกันอย่างนี้เลย
อันนี้ได้เลยนะได้เลยนะได้เลยนะ
ไม่พูดแล้ว พระพระจัดสรรให้เราพูด นี่อะไรแป๊บๆที่เราไม่รู้เรื่องนี่พระจัดสรรที่ปาก
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักดินมา พระพูดแล้ว
ใครสนใจนะครับเข้าไปในเพจหมอปลาปลากระป๋องนะฮะ
ไอ้มา
ตอนนี้นะฮะ
ด่าผม
ผมกำลังถูกป้ารัตนาบูลลี่นะฮะคุณบูลลี่ผมเหรอ คุณบูลลี่ผมใช่ไหมครับ
แปลว่าอะไรล่ะ
คุณบอกว่าผมหน้าเหมือนเหมือนเหมือนมันวายอ่ะ
อ๋อ
ใครพูดไม่มีใครพูด
โอ้ย
คุณพูดเอง
ใครพูดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
คุณพูดเอง
ก็คุณพูดออกมาเองนั่นน่ะคงคุณคงเหมือนควายนะ
โอ้ย โม
หัวเราะหัวเราะหัวเราะเร็วหัวเราะหัวเราะ
เฮ้ยแต่เหมือนจริงๆนะเหมือนไหม
อ่าเนี่ยนี่พูดเอง
เหมือนไหมล่ะ
นี่ไม่ได้คนพูดเลย
ผมว่าเหมือนนะ
มา
ตอนนี้
มากระซิบ
ช่องนี้จะเก้าพันคนแล้ว นะใครสนใจก็เข้าไปในเพจหมอปลาปลากระป๋องนะจ๊ะทุกคนมีกาแฟมีปลากระป๋องมีน้ำปลาร้าด็อกเตอร์พีชื่อนี้มีแต่ความอร่อย
นี่นะครับ
อะไรอ่ะ
ผัด
อะไรนะพี่
กัน
อะไร
ใจให้มา
เอานะวันนี้ป้ารัตนาไม่ได้มาทำอะไรมาขายอะไรกาแฟ กาแฟ
คุณขายนั่นแหละ
คุณจะมาช่วยผมขาย
กูไม่ช่วยมึงหรอก
ทำไม
กูไม่ได้เป็นอะไรกับมึงเนี่ย
อ้าวผมจ้างคุณมาห้าแสนนะครับ
เดี๋ยวพี่โนดมาจริง
มาทำอะไร
มายิงมึง
ยิงเรื่องอะไร
ให้ตาย
ตายทำไม
ตายไปก็ฝังเลย
ฝังใคร เราเราดูนะ วันนี้เราจ้างพรีเซนเตอร์นะ เราจะถามเขาว่าหน้าบุคคลคนนี้เหมือนใคร
เหมือนใคร
คนนี้เหมือนใครครับ
หืมไหนดูสิ
เหมือนใคร
อุ้ย
เราก็เหมือนมนุษย์ที่หน้าตาดีกว่ามึงอ่ะ
เฮ้ย เหมือนมนุษย์ที่หน้าตาดีกว่าผมครับเอาให้ดีเอาให้ดีดูอีกครับ
ไม่ต้องดูแล้วพูดแล้ว
เอาคุณให้คุณให้ดูคุณให้ดูเหมือนใคร
มึงไม่ต้องมาถามกูนะ
ดูนะครับเดี๋ยวถามป้าอีกรอบนึงนะครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออความจริง
ว่าไงจ๊ะว่าไงว่าไงยี่ว่าไง
ให้ช่วยด้วยเรียกพี่โนดมา
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โทรศัพท์เรียกพี่โนดกับพี่ดนัยมา
หน้าแปลกๆเนอะ เหมือนตัวอะไรนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวชีวิตจริงมาเกิดแล้ว
เหมือนใครเหมือนใคร
เหมือนตัวอะไรนะ
เหมือนใคร
ตัวอะไรนะป้า
อ่ะพูดสิ
อุ้ยจะดีเหรอ
เออพูดเลยพูดเลย
เหมือนอะไรเหมือนอะไรเหมือนอะไร
ให้ผมพูดจริงเหรอ
เออพูดเลย
เหมือนอะไร
R
อืม
A T แรด
ควาย
ใครเหมือนไฟ
เนี่ย
เฮ้ย
หน้าเหมือนเลยไหมล่ะพี่
หน้าหน้าเหมือนอะไร
พี่กับดี
เอออันนี้หน้าเหมือนอะไรหน้าเหมือนอะไร
ควาย
เออ อ่าแล้วทำตามครู
ทำตาม
แบบนี้
ฝากกดแชร์เพิ่ม
อ่าฝากกดแชร์
โอเค
ฝากกดแชร์
กดไลค์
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 กดตะไคร้
subscribe
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
เอวเอว
โอ้ไม่ไหวเนี่ย
เอว เฮ้ยมันจะได้หาย
มันเจ็บมากเลยนะ
มันไม่เจ็บมันจะได้หายฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
ฝากกดไลค์
ลิ้นด้วยลิ้นด้วยให้
ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
เซ็กซี่ด้วย
เออเออ กวัก วัก
วู้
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 ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
subscribe
พระทำโทษอย่างหนักเลยค่ะ
subscribe ทำมือดิ
ก็พี่มันเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย จะได้จบไหม
มืดแล้วนะ
ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
และ subscribe
และ subscribe
หรือแก
แย่ๆเลย
จะได้
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
subscribe
ใคร
subscribe subscribe
ใคร ไม่ไหวแล้วพี่
เดี๋ยวฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
subscribe
subscribe
ไว้ไว้
ไม่ไหว
แล้วพี่แล้วพี่แล้วพี่ฝากกดแชร์
แย่
ฝากกดแชร์ สำหรับค่ำวันนี้แค่นี้นะครับ ไปรู้เรื่องกับเบื้องเรา
โอ๊ย ไป
ตามได้นะครับ ช่องจ้อยธรรมดาโลกไม่จำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ